สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาชมภายในเก๋งเจ้า SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F หก นะครับ นี่นะครับ ภายในก็
มีคนขับ
<laughs> มีคนขับมีคนนั่ง <laughs> อย่างนี้เหรอ ก็ภายในก็ดีนะฮะ จะแตกต่างจากแคทหน่อย แคท Next Gen เนี่ยมันจะมองไปแล้วมันจะโล่งๆ เพราะว่าพวกเสาพวกเสาที่ค้ำหลังคาเนี่ยนะ เสากระจกเนี่ย มันจะไม่ค่อยใหญ่อย่างนี้ ก็ตักดินใส่น้ำหกล้อใหญ่นะครับ อยู่โซนจังหวัดจันทบุรี เป็นงานถ่ายดินปากสระนะครับ สระตัวนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณสามไร่นะครับ เสียงเครื่องมันจะเงียบๆกว่าแคทหน่อยเนาะ เวลาในเก๋งอะ
เก็บเสียงได้
เก็บเสียงดี ห้องเก๋งเก็บเสียงดีมากเลย เสียงไม่ค่อยเข้า ค่อยเข้ารถ ปิดเพลงก่อนนะ เพลงเบาอีกหน่อย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เสียงเข้าไม่ได้นะ อัดคลิปเนี่ย ลง YouTube ปุ๊บติดลิขสิทธิ์เลย เหลืองเลย ใส่จะเปิดเพลง ดังจัดบีบแต่ไม่ได้ยินเลย ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปอยู่อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอ่าติดตามกด Subscribe นี่มันอันเดียวกันนี่หว่า <laughs> นั่นแหละกดซับให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้หน่อย <laughs> ถ้าพี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าในเก๋งเจ้า Sumitomo เนี่ยมันแตกต่างจากเจ้า Cat Next Gen ยังไงนะฮะ อ่ะมาอีกแล้วนะครับ เจ้า Isuzu เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ Forward นะครับ ถอยลูกพี่ถอย แหมเรามองมุมนี้เหมือนจะถอยชนบุกี้เลยนะ แหมดินแห้งดีมากท่านผู้ชม ดินนี้ก็เทไม่ติดกระบะเลยนะครับเทแล้วก็ไปเทแล้วก็ไปเลย หน้าดินเนาะ หน้าแล้งแล้วมาแห้งเงี้ย ฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเป่ากองไม่หวัดไม่ไหวอย่างเงี้ย รถขนาดนี้ยังบอกไม่เยอะอีกเลยนะ ตักไม่ค่อยได้หยุดเลยหยุดแป๊บเดียว ขับดีไหม
ดีครับ
ดีครับ รถใหม่มันก็ดีหมดแล้ว ล้อเก่าไง
ของเก่าอะเราไม่ดี
ล้อเก่ายี่ห้ออะไรก็
เหมือนกันหมดอะ
พังเหมือนกันแหละ รถใหม่ใช้ไปเถอะสามสี่ปีอะ รถเนี่ยรถขุดเนี่ยเราดูปีไม่ได้หรอกนะเราต้องดูที่ชั่วโมงการทำงานนะ รถขุดเนี่ยมันจะเสียตามชั่วโมงมัน ถ้าชั่วโมงเยอะก็ อาจจะเสียเร็วหน่อย ดูบูมอาร์มนะครับใหญ่ดีนะเนี่ยดูความหนาเนี่ยดูดูตรงโคนบูมเนี่ยเขาเสริมเสริมเหล็กด้วยนะสามแฉกอะ ว่ามาตรฐานหรือว่าเป็นมาตรฐานสากลเลยเนี่ย ส่วนตัวเดินก็เวลาเดินก็มีเสียงเอ็ดออดเอ็ดออด <laughs> มันจะพังนะเสียงมันแหละเสียงเตือน ก็ท่านใดที่ชอบมุมนี้อยากให้ผมมาถ่ายคลิปบ่อยๆ มุมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ดูนะฮะภายในของเจ้า Sumitomo นะครับ หน้าจอแสดงผลก็มีสีสันที่สดใสดีนะ ถือว่า เป็นรุ่นใหม่นะฮะ
เท่เลย
เกนะไอที่เกใหญ่ๆที่เป็นขีดขีดห้าขาวๆนั่นคือน้ำมันนั่นนะครับ นั่นคือขีดน้ำมัน โอ้เกือบเต็มถังอ่ะ
เพิ่งเติม
เติมเติม เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ